Hellcat.
สวัสดีครับ อยู่กับรักงานช่างของครูร่วมนะครับ วันนี้จะพาไปทำกล่องอเนกประสงค์นะครับ อุปกรณ์ก็มีกล่องพลาสติกนะครับใสนะครับ1ใบนะครับ ตะแกรงพลาสติกที่เราสามารถหาได้นะครับ จะเป็นสีดำหรือสีอะไรก็ได้ หรือจะเป็นวัสดุที่เป็นตะแกรงก็ได้นะครับ ลองทดแทนแบบอื่นก็ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ที่เราจะใช้วางเพื่อกันตะแกรงนะครับ สีดำพลาสติกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัดตะแกรงพลาสติกให้พอดีครับก้นของกล่องนะครับ โดยใช้กรรไกรตัดนะครับให้เป็นวงกลมนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ลวดนะครับมางอนะครับ งอลักษณะแบบที่เห็นนะครับ งอแล้วก็ความสูงทางซ้ายและขวานี้ให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้ลวดงอเนี่ยตัดเป็น2เส้นเลยนะครับ2เส้น เพื่อที่ไปวางรองตะแกรงสีดำตัวนี้นะครับ อันนี้ตัดความยาวให้เท่ากันนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ตัดจำนวน2เส้นนะ2อันนะครับ แล้วก็งอนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปวางที่ก้นภาชนะของกล่องพลาสติกนะครับ โดยจะต้องวางเป็นรูปกากบาทนะครับ กากบาท แล้วก็นำตะแกรงพลาสติกที่ตัดไว้นะครับ ไปวางรองก้น เราทำอย่างนี้เพื่อนะครับ ต้องการให้อุปกรณ์ที่เราจะวางไปเนี่ยไม่ถึงกับไม่แนบชิดกับพื้นกล่องนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ